มา
เตอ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 เต
โอ้โหแนว
ใจเย็น
อเตอ
อี ดี เอ็ม แนวอี
ใจเย็นใจเย็น
ดี เอ็ม
เตอ
ลูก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 อยู่ในท้อง
เอาเดี๋ยวดิ พูดหน่อยพูดหน่อยดิเรื่องนี้แหมขายดีเหลือเกินบัตรคุณอะ
เอส ทู โอ ครับคุณผู้ชมมีความสุขมากเพราะ
ครับ
ครับผม
ว่า นี่คือปีที่สอง สิ่งที่คาดไม่ถึงมันเกิดขึ้นแล้ว คิดว่าจะเกิดขึ้นประมาณหนึ่งวันก่อนงาน
ฮะ
แต่เมื่อวานสองวันที่ผ่านมา confirm ว่าบัตร วี ไอ พี ของ เอส ทู โอ สามวันครับ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า เมษายน
ครับ
หมดเกลี้ยงครับขายเกลี้ยง
โอ้โห
อ้าวยังไม่ได้ซื้อเลยอะ
อ้าว
หมดได้ยังไงอะ
อ้าว
พี่ยา
พี่ย่าไม่รู้สึก
ไม่แจกนะ
ไม่ซื้อกะจะซื้อแต่ว่ากะ
ไม่แจกด้วย ไม่แจก
อ๋อจะซื้อวี
ใกล้
ไอ พี เหรอ
ไม่ต้องไปแล้ว
ๆไม่กำลัง
ตอนนี้ที่เหลือ
เออ
รวบรวมฟังก่อนกำลังรวบรวมเพื่อนอยู่ว่ากี่คนว่าใคร confirm
อ๋ อ
ไม่ต้องแล้วไม่
บ้างไม่ได้นะห้ามหมด
คุณคุณช้าไปหมดแล้ว
มีแต่บัตรธรรมดา
ตอนนี้ตอนนี้ต้องมีแต่บัตรธรรมดาเลกูล่าวันเดียว
ธรรมดา
อ้าว
ถูกต้อง
พี่ยาก็ต้องซื้อสามวันอ่ะทีละอันทีละอันทีละวันอ่ะ
สามวันล่วงหน้าก็หมดแล้วแบบสามแพ็กเกจสาม
เออ
ตายแล้วเดี๋ยวต้องรีบซื้อแล้ววันนี้
วันก็หมด วี ไอ พีก็หมด
หนูซื้อไปแล้วหนูซื้อไปอีกสิบ
จริง
เหลือรายวันพันแปดต่อวันบอกแล้ว
ใบ
จัดไป
ว่าให้ซื้อรุ่นล่วงหน้าไม่ยอมฟัง
ใช่
เชียบ
หมดเกลี้ยง
เพราะว่าเมื่อวานอ่ะหนูได้ยินว่าใกล้จะหมดหนูเลยจัดเลยเมื่อวานนี้สิบใบ
อ่า
ดีมาก
อันนี้เขาเรียกว่าฉลาด
ใช่
อันนี้เขาเรียกว่าประมาทประมาทประมาท
โง่ นี่แจ็คมีเพื่อนละ
ประมาท คุณคิดว่าคุณเป็นพิธีกร Woody World คุณจะได้สิทธิ์ no
โน
อ่า
เอางี้
สบายแล้วไม่ต้องดูแลแม่หนึ่งปี
ถูกต้องครับพี่
เขาบอกว่ามีใครมานะดีเจอีกคนนึง Rehab
โอ้เพิ่งเพิ่มรายชื่ออีกคนหนึ่งวันที่สิบสาม
ครับ
ใช่
เมษายนคือเอาตรงๆเลยนะ
ชอบเขามากหล่อมากคนนี้
คนบอกว่าอยากเจอคนคนนี้ก็จัดให้อีกดอกหนึ่ง
อยาก
Rehab นะเป็นดีเจชาวดัตช์
Rehab หล่อมาก
รีแฮปเนี่ยสุดๆบอกเลย
อ่ะคุณรู้ไหมว่าเขาเป็นยังไงอธิบาย
อันนี้ ผมโง่จริง <laughs> ผมไม่รู้
ไม่อันเนี้ยกิ๊บเคยดูเขาเล่นด้วยเขามาเล่นที่ผับผับหนึ่งอะแต่ว่าเขาเล่นแบบแป๊บเดียว
เป็นไง
มาวอเตอร์ไงวอเตอร์ซอนอีกด้วย
เออเออใช่ชอบมาก
อืม
นี่ออกซิงเกิลกับ
เลยอะเขาเล่น
Hardwell
อ๋อฮาร์ดเวล
ใช่
Deorro
อืม
อ่าวินัยเอาโทษทีดิคนที่ออกซิงเกิลกับ
ค่ะ
Hardwell แต่ก็ยังมี Deorro มีวินัยมี Quintino มาร่วมกับเราด้วยแล้ว
ค่ะ
วินัย
ก็มี ต้องบอกว่า mix มันมากนะครับอ่ะสำหรับแฟนๆที่รู้จัก
ครับ
Rehab ขอบอกเลยว่ามาวันที่ สิบสาม เมษายนเห็นเขาแล้วก็คุ้มแล้ว
บอกเลยว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มเพราะว่า
ค่ะ
Pepsi Present เอส ทู โอ Festival สองพันสิบหก นะคะ ปีนี้มีดีเจอินเตอร์กว่า สิบห้า คนคุณ
อืม
เยอะมาก และทุกคนอะตัวเด็ดตัวเด็ดทั้งนั้นเลย เอาอย่างงี้ ใครอยากได้บัตรนะคะ รีบเลยนะคะ ดับเบิลยู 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 นะคะ เอส ทู โอ เฟสติวัล ดอท คอม นะคะ หรือก็ Thai Ticket Major ด้วยนะคะ รีบ ๆ เลยนะคะ ไม่งั้นคุณจะไม่มีบัตรแบบพี่ธัญญานะคะ อย่างที่บอกนะคะ
ต้องรีบต้องรีบ
ว่าตอนนี้เหลือบัตรเฉพาะบัตร เลกูล่านะคะวันเดียวนะคะ
อืม
ครับ
ก็คุณก็ต้องซื้อ ถ้าไปสามวันก็ซื้อสามครั้ง
อ่า บอกเลยรู้ว่าเพื่อนปั้มปั้มเป๋อเป๋อ
เออ
กักไว้ให้แล้ว
โอ้
ซื้อไว้ให้แล้ว
ยน่ารักที่สุดเลย
ซื้อไว้ให้แล้ว
จริงเหรอ
ไม่เอาสิเดี๋ยวซื้อไว้แล้วเดี๋ยวจ่ายเงินโอเคเดี๋ยวโอนเงินให้
ซื้อ เดี๋ยวคุณ เดี๋ยวคุณจะจ่ายผม
เออดี
คุณจ่ายผมแน่นอนมึงไม่ต้องห่วง
คุณจ่ายผมแน่นอนเดี๋ยวนะคุณจ่ายผมแน่นอน
ขอบอก ทุกคน
มึงไม่ต้องห่วง
คุณไม่ต้องห่วง
อะไร
คุณจ่ายผมแน่นอนมึงไม่ต้องห่วงนี่มันคืออะไร
คุณผู้ชมครับ
หลายภาษาหลายภาษา
ขออนุญาตแถลงการต่อหน้าทุกคนที่ดูอยู่เพื่อนพ้องครอบครัว
ว่า
ไม่ต้องโทรหาผม
ครับ
ไม่ต้องขอ
ไม่มีบัตรแล้ว
Woody World บัตร วี ไอ พี ไม่มี
ใช่อ๋อ
นะขอพูดเลยว่ามันไม่มี
ไม่ต้องไลน์บอกหนูด้วยหนูก็ไม่มี
อ่า
หนู
เออ
ถูกต้องครับผม
ยังซื้ออยู่เลย
พวกเรานี่จะได้รับสายทุกวันนะฮะแล้วขอ
ใช่
เออ
บอกเลยว่าที่เดียวที่คุณจะซื้อได้คือ เอส ทู โอ เฟสติวัล ดอท คอม
ครับ
ค่ะ
เขาเหลืออะไรคุณก็ติ๊กซื้ออันนั้น
อ่า
ใช่ค่ะ
แล้วบอกเลยนะ ซื้อวันนี้บัตรธรรมดาก่อนที่อีกไม่กี่วันก็จะโซเอาด้วย
โอ้โห
คุณคุณรู้ป่ะมีตลกมาก มีคนบอกไอบอกว่าโทรมาแบบเออไม่มีบัตรเลยเหรอ
คือ
บอกเออไม่มี ปีนี้เขาไม่โปรโมทหรอเปล่า ไม่ใช่เขาไม่โปรโมทเขาจะเอากำไร
อ่า
เขาขายอย่างเดียวเลยตอนเนี้ยเพราะว่าเขาขายดีไงเขาก็ไม่ต้องโปรโมทแล้วทุกคนติดใจอยากไปก็เลย
อ่าอ่าอ่า เออ ถูก
ถูก
อ่า
บอกอ๋องั้นกูต้องทำไงเอาไปซื้อสิ
ต้อง
อืม
ไม่เห็นยากเลยถามไง
เอาเงินหรือไม่ก็เอาเงินมาเดี๋ยวซื้อให้
เออ
เออก็เลย
เราต้อง
อืม
บอกงี้นะคะ
เราต้องเราต้องลองซื้อกันบ้างนะครับเชื่อว่าเชื่อการซื้อบัตรมันเป็นประสบการณ์ที่สนุกจริงๆ
ใช่แล้วครับผม
ใช่ใช่ใช่
เนาะ เนาะเนาะ
ใช่สนุกมากเลยตอนเนี้ย
คุณไปแล้วมันคุ้มค่าไง
สิบใบสนุกมาก
ใช่ครับ
มันไปแล้วมันคุ้มค่าไง
มันต้องเต้นให้คุ้มเงิน
โอ้โห บัตรฟรีเนี่ยไม่คุ้มเหรอเชื่อบอกเชื่อผมผมไป
ใช่
ใช่
เวลาวู้ดดี้ไปเที่ยวแล้วได้บัตรฟรีนะรู้สึกว่ามันมันไม่หนุกอ่ะ
ไม่มีค่าไม่มีค่า อืม
มัน
อืม
มันไม่ตื่นเต้น
ต้องจ่ายเออเออเออตอนนี้มีหลายคนครับอยากจะโฆษณาออนไลน์แต่ไม่รู้ว่าจะลงที่ไหนดีขอแนะนำ
มันไม่ตื่นเต้น
WoodyWorld ออนไลน์ครับมีสื่อโฆษณามากมายที่จะตอบสนองความต้องการของคุณโทรเลยครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สี่ สาม หนึ่ง เก้า เก้า สาม ครับ
คลิปรายการจบแล้วค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมไม่อยากจะพลาดคลิปเด็ด ๆ อัปเดตแบบ real time กดนี่เลยค่ะ subscribe รับรองไม่ผิดหวังค่ะ กดเลย